ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม สนับสนุนโดย สบู่วิพาดา 3 สูตรในกล่องเดียว สนับสนุนโดย สถานีบริการน้ำมันพีที เต็มที่เต็มพลัง
คุณพ่อคะ
อะไรลูก
นี่ไงคะรองเท้านักเรียน GERRYGANG ที่หนูอยากได้
เดี๋ยวพ่อซื้อให้จะชีต้า สวัสดีครับ
สวัสดีคร
พอัดีลูกสาวอยากได้รองเท้าผ้าใบ
บ
GERRYGANG อะครับ ใส่ไปเรียนออนไลน์
ฮะเดี๋ยวนี้ออนไลน์เขามีใส่รองเท้าเรียนด้วยเหรอครับ
เอาต้องใส่นะครับ ถ่ายรูปส่งครู
อ๋อ
คุณพ่อคะเนี่ยรองเท้าผ้าใบ
จ้าลูก
GERRYGANG ที่หนูอยากได้เนี่ยหนูอุตส่าห์อดข้าวเพื่อมาซื้อรองเท้าผ้าใบซะสู้ผอมเลยนะคะ
โอ้ยอันนี้ผอมแล้วเหรอครับเนี่ย
ผอมแล้วสิครับ ดูนิ้วก้อยดิซูบเลยครับ
เนี่ยนิ้วก้อยหนูซูบเลย คุณพ่อบูลลี่หนูอ่ะ
หยอกเล่นอยากได้คู่ไหนบอกเข้าไปลูก
แหมแสดงว่าอยากได้จริงๆใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะหนูอ่ะอยากได้รองเท้าผ้าใบ GERRYGANG เพราะว่าเป็นรองเท้าผ้าใบสำหรับผู้หญิง
อือฮึ
รูปทรงเนี่ยออกแบบมาสำหรับเท้าของผู้หญิง นุ่
อืม
มสบายเวลาสวมใส่
อืมแหม
แล้วก็ใส่ได้หลายฟังก์ชันด้วยนะคะ ปังปุริเย่สุดๆเลยค่ะ
แหมถูกต้องแล้วครับน้องโบครับบอกไว้ก่อนเลยครับเนี่ยครับว่ารองเท้าผ้าใบ GERRYGANG เนี่ยนะครับใส่ไปเรียนก็ได้ใส่ไปเที่ยวใส่ไปเล่นกีฬาหรือใส่แบบหลากหลายฟังก์ชันทำกิจกรรมอะไรก็ได้ได้หมดจนสดชื่นเลยครับ
ดีจังเลยแล้วหนูก็อยากได้รองเท้านักเรียน GERRYGANG รุ่นไดนาโม
ไดนาไมต์ ไดโดมอน ไดมอน
นี่ตบมุกทำไมอ่ะยังมีไดโนเสาร์อีกนะคะ
พอใจยังลูก
อื
พอใจแล้วเนี่ยคุณพ่อคะหนูชอบตรงรุ่นเนี้ยตรงที่แบบเพชรมันหมุนได้อย่างเงี้ยค่ะ
ม เอาสองคู่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้เลยครับ
ค่ะ เอาสอง
เลือกเลยลูก
เอาเบอร์40นะคะ
ไอ้แน็ก
เออ
ยังไง
ให้ผมทักก่อนดีไหม
เฮ้ยเห็นก่อนทักก่อนได้ไม่มีปัญหา
มีตาหลังหรือไงเนี่ยถึงขนาดต้องทักผมก่อนนะฮะ
ก็รู้แล้วว่าต้องทักอ่ะ
ได้ข่าวว่าเมียพี่นี่ลดน้ำหนักไม่ใช่เหรอพี่คิง
ฮะ
แล้วเป็นยังไงบ้างวะพี่
โอ้เมียพี่อะสภาพคงเดิมแต่พี่เนี่ยสู้ผอมลงเลย
อ้าวทำไมสู้ผอมวะพี่
เอาก็นางซื้ออาหารคลีนมากินไปได้2 คำก็ยกให้พี่กิน
เออ อ่า
แล้วไปซื้อคอร์สฟิตเนสไว้ไปเล่นได้2 ครั้งมันก็ยกให้ฉัน
เออ
นี่จักรยานนะซื้อมาแค่ถ่ายรูปแล้วมันก็บังคับให้ฉันปั่น
เออ
ล่าสุดนี่ไปลงวิ่งแข่งมาราธอนมันก็ไม่ไปให้ฉันไปวิ่งจนฉันได้เหรียญทองมาเนี่ย
เป็นไง จริงเหรอเนี่ยโอ้โหผมนี่เหนื่อยแทนพี่จริงๆเลยว่ะ
พ่อ นินทาแม่ทำไมอ่ะ
เฮ้ย ลูกพี่ได้ว่ะ
จังหวะได้
ได้หุ่นแม่มันมาเต็มๆเลยเนี่ย
ว่าหนูทำไมอ่ะหนูไม่ยอมนะว่าหนูทำไม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
อ่ะหนูไม่
ชีต้าชีต้าหยุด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 เดี๋ยวพ่อไม่มีตังค์สร้างตึก